โอเค ก็ถึงฝั่งฝันเรียบร้อยครับ ผมจำไม่ได้นะว่าผมเริ่มสานแหปากนี้ เมื่อไหร่นะ แต่น่าจะหลายเดือนแล้ว นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยว ดูปฏิทินก่อน อืม เดี๋ยวสักครู่นะ วันนี้ วันที่แปดธันวา นะ วันที่แปดธันวา ผม แหปากเนี้ย ผมสานเฉพาะตอน ก่อนนอน กลางคืนนะ ก่อนนอน ก็ไม่มีเวลามากเท่าไหร่ ถ้า ถ้าเป็นแขนสุดท้ายเนี่ย ผมจะได้แค่คืนละ คืนละรอบเท่านั้น นะครับ อันนี้เผาลึกสิบ สิบสี่ตา แต่ว่าสานสิบ สามตาครึ่ง อ่า อีกครึ่งตาเนี่ย เราจะเอาไว้ตอนใส่ลูก ก็จะนับเป็นตาเต็มเป็นสิบสี่ตา ความลึกของเผาแหปากนี้ ปากนี้แปดเซนเป็น พี อี ร้อยปอนด์เบอร์ห้า อ่า ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ ถักสี่ร้อยปอนด์นะครับ ก็ ใช้ไปประมาณห้าม้วน ห้าม้วนไม่พอนะครับ เอ่อ พี อี จำนวนห้าม้วน ไม่พอ มันจะที่ผมสานคือมันจะ ขาดอีกประมาณชุนหนึ่งครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดู อืม เนี่ย เหลือแค่เนี้ย ชุนเต็มๆครับ ไม่โฟกัสนะ เอ๊ะ เนี่ย เหลือแค่เนี้ย นะครับ จากชุนหนึ่งเต็มๆนะครับ ก็จุดต่อครับ จุดต่อมันต่อแบบนี้นะ เอ่อ ไม่โฟกัส แสงมันน้อยนะครับ เนี่ยต่อแบบนี้ คือผมไม่ใช่ต่อตรง ตรง เอ่อ ตรง ตรงที่เราชน ชนได้นะครับ ผมไม่ใช่ต่อแบบนั้นนะ จุดชนได้มันอยู่นี่นะ อ้าว อยู่ไหนล่ะ นี่ใช่ป่าว เดี๋ยวดูก่อน ไล่ก่อน จุดชนได้ นี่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  จุดชนได้มันอยู่นี่ เนี่ย จุดชนได้อยู่นี่ เอ้ย ไม่โฟกัสอ่ะ เนี่ยเนี่ย จุดชนได้อยู่นี่นะครับ ตรงปลายเล็บผมเนี่ย เนี่ย อันนี้คือจุด จุดชนได้นะ ผมจะ ไม่ ไม่ต่อตรงจุดชนได้นะครับ ผมจะขยับมา นี่ครับ ขยับมา จุดชนได้มันอยู่เนี่ย อ่า ผมจะขยับมา ประมาณนี้ ก็สูตรใครสูตรมันครับ แต่ของผมเป็นอย่างนี้นะ ทำไมถึงไม่ต่อตรงจุดชนด้าย คือจุดชนด้ายเดิมนะครับ เราจะมีด้ายสอง สองอันนะครับ สองเส้นมาชนกันนะครับ แล้วเรามัดเนาะ ทีเนี้ยถ้าเราตัดแล้วก็ต่อตรงนั้นเลยครับ เนี่ยมันจะมีปมล็อกอยู่นะครับ เนี่ยมันจะมีปมล่างเห็นไหมครับ เรา เราแบบ ขัดสมาธิแล้วก็ เกี่ยวก้าวสองรอบ กระตุกนะครับ มันก็จะมีเส้นหนึ่งที่เราสานมาประจบนี่ แล้วก็จะมีเส้นหนึ่งที่มาที่ที่ อธิบายไง แต่ประมาณนั้นแหละครับ <laughs> อธิบายไม่ถูกประมาณนั้นแหละ เนาะ ถ้าใครที่เคยสานแหมันจะมีอยู่ด้ายสองเส้นมาชนกันแล้วเราก็มัด ทำเป็นตาไล่อีกทีหนึ่งนะครับ อืม ผมจะไม่ไม่ให้มันตรงกัน จะขยับมาตาสองตานะครับ เนี่ย โอเคเรียบร้อยครับ ไม่รู้กี่เดือนเหมือนกันนะ ไม่ได้นับแล้วนะครับ แหปากนี้ โอเคเรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นครับ ติดลูก จะได้ ดูครับ เนื้อเยอะนะครับ เนื้อเยอะครับ ดูครับ อันนี้แค่ อันนี้แค่ แค่ปะอ่า ตรงเพลานะ ดูเนื้อเพลาครับ เนี่ย ดูฮะ ดูเนื้อเพลา ดูความใหญ่ของของด้ายนะครับ ถามว่าทำไมไม่เอา พี อี ปอนน้อยกว่านี้ เส้นเล็กกว่านี้ คือ ราคามันไม่หนีกันมากครับ ผมก็เลยเอาเส้นใหญ่เลยครับ จบกว่า นี่ก็จุดที่ผมทำบ่าเพลานะครับ เป็นสามเส้นนะครับ เป็นสามเส้นนะครับ เอาสามเส้นนะ ขึ้นไปตาหนึ่งเลยนะครับ ไม่ใช่ครึ่งตานะฮะ นี่ครับ ขึ้นไปตาหนึ่งนะครับ หนึ่งตานะครับ นี่ อ่า ประมาณนี้ หวานเจี๊ยบเลย เนื้อเยอะหน่อยแต่ว่า เน้นเหนียวครับ ก็กำผมกำได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าใหญ่กว่านี้ก็กำได้ครับ สิบสองเซน เกือบสิบห้าศอกก็กำได้ครับตอนนั้นนะ โอเค ประมาณนี้เสร็จแล้ว